Augmented Sixth Chord Augmented Sixth Chord ก็คือคอร์ดที่นิยมใช้เป็นคอร์ดก่อนหน้าคอร์ด Diminished เนื่องจากเป็นการเข้าใกล้เพียงครึ่งเสียง ทั้งโน้ตแนวบนและแนวล่าง โดยโน้ตสองตัวซึ่งประกอบด้วยโน้ตขั้นขั้นคู่ หก minor จากโทนิก บันไดเสียง ไดอาโทนิกเป็นพื้นฐานตามด้วยโน้ตที่เป็นขั้นคู่ของออกซิกของพื้นฐาน ซึ่งเป็นขั้นคู่หลักของ Augmented Sixth แบ่งออกเป็น สาม ชนิดก็คือ Italian Six ฝรั่งเศส Six แล้วก็เยอรมัน Six ค่ะ วิธีการหานะคะก็คือ คีย์ major นะคะเป็นคีย์ C เอ่อคอร์ดห้าก็คือ G D G B D จากนั้นเราก็เพิ่มตัวที่หนึ่งครึ่งเสียงและลดตัวที่สามครึ่งเสียง จากนั้นก็จะเป็น G sharp D flat D แล้วก็พลิกกลับหนึ่งครั้งจะได้โน้ต B flat G sharp แล้วก็ D ค่ะ คีย์ minor นะคะก็จะเป็น A minor คอร์ดที่สามก็จะได้เป็น C minor โน้ตในคอร์ด C E G วิธีการหาในคีย์ minor ก็คือการเพิ่มตัวที่หนึ่ง C sharp E G จากนั้นพลิกกลับหนึ่งครั้งก็จะเป็น E G แล้วก็ C sharp ค่ะ